กาชาที่โคตรยิ่งใหญ่สุดในเกม Bleach Brave Souls แล้วนะสำหรับเกม Bleach Brave Souls ในกาชา collab ก็คือ collab กับ Burn the Witch นั่นเอง Burn the Witch Burn the Witch นะไม่รู้ว่าเกมอนิเมะอะไรนี่ไม่เคยดูเหมือนกันแต่ว่า เป็นตัวละครที่แบบว่าโอ้โหแต่ละตัวนะ โดยเฉพาะตัวนี้น้องน้องผมเหลืองนี่นิวโคตรอยากได้เลยนี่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  นะ เราซูมกันดีกว่าไม่ให้นักกดเลย50เพชร นี่เป็นการ collab ที่ยิ่งใหญ่มากๆเลยนะ มันเสียเวลากดเลย มาตัวแรก มันตัวเพลงมันวะ <laughs> อะไรวะ <laughs> เราแรกก็เกลือแล้ว <laughs> ครับครับ มานิวว่า <coughs> อีกนาทีหนึ่งมีนะ แต่กาชานี้คุ้มมากเลยนะเพราะว่ามีอิจิโกะร่างฮอลโลด้วยนะคือแม่งเป็นอะไรที่พีคมาก เฮ้ย โอ้โหไม่มาอีก เอากดข้ามเลยวะ
อ๋อย
นะ200ละ ยังไม่ได้เลย มา ต้องมาแล้วจังหวะนี้ เฮ้ยไม่ขึ้นเลยเหรอกาชานี้เกลือยังวะ เออ เออเกลืออยู่ เออของพิเศษ โอ้โหซุยฟงนะ <laughs> ไม่ต้องการเลยฟงมาทำไมเนี่ย ซุยฟงเป็นตัวละครตัวเก่าครับตัวนี้ถือว่า ไว้นิวเฉยๆนะสำหรับนิวแต่ว่าตัวที่เขาบอกว่าตีเร็วมาก skill เร็วมากนะ <coughs> น่าจะเอาไปเล่นในโหมดแบบพวกลงในหอคอยได้อยู่นะ โอเค ไปกันต่อดีกว่า นะถ้าตัวแรกถือว่าเป็นลางอยู่ มา มาอีกมาอีก รุ้ง รุ้งรุ้ง รุ้งรุ้งกูหายไปไหน เฮ้ยกระชานี้เกลือว่ะแต่แม่งถือว่าถ้าใครพลาดกระชานี้ไปก็รู้ว่ามันจะวนมาอีกทีก็ตอนไหนนะ เพราะนี่คือการ collab นะมาสุดท้ายแล้วทุกคน <coughs> มา ตัวอะไรก็ได้ขอ
ตัวกาก
ไม่เอาตัวซ้ำนะ โอ้ คูคิโอล่าครับทุกคน ร่างนี้เป็นร่างที่บอกแล้วว่าหมด PVP มาก โอ้โห มาว่ะ แต่มันคูคิโอร่านะฮะ นิวก็หวังให้ได้กับคูคิโอร่าเหมือนกันนะ ส่วนนี้นี่จังกับไอตัวนานาโอะปะชื่ออะไรวะลืมชื่อนะ นี่เท่มากโอ้โห เป็นร่างชบ ครบรอบ3 ปี2 ปีอะไรนิวจำไม่ได้นะเป็นร่างที่เก่ามากมาพร้อมกับอิจิโกะร่างครึ่ง Hollow เป็นร่างสมบูรณ์ฮะเป็น Hollow สมบูรณ์ เดี๋ยวเท่ว่ะ นี่ คือคิโอร่านะฮะ <coughs> โอเคมา เอาให้สุด อยู่ที่คำว่าเกลือ เกลือจริงๆกูยอมแพ้ ยอมแพ้แล้ว <laughs> ไม่เงย กระชายนี้เกลือจริงวะ <coughs> มาเอาให้สุด หมดตูด เฮ้ยโอ้โหลุง สวย เฮ้ยอิจิโกะ โอ้ yes motherfucker คุ้มเลยครับจังหวะนี้ได้อิจิโกะร่าง Hollow นะฮะโอ้ย อิจิโกะนี้นิวโคตรอยากได้นะบอกตรง คือแม่งมันอยู่ในโหมด PVP แบบคือแม่งตัวโคตรเก่งอะ แล้วมันตัวมันสามารถลุกขึ้นมาได้2 รอบเลยนะตัวมัน เฮ้ย นี่เท่ไอ้โอ้โห เป็นตัวตีใกล้มากๆไอ้โจตัวนี้แต่ว่าบอกเลยว่าในโหมด PVP นี่คือแบบ ฉันไม่อะมึงเก่งอะ <laughs> โอเค ถือว่าการทำนี้อยู่ต้องการก็คืออิจิโกะอยู่กันนะ ต้องการมันแบบเผลอๆต้องการนะไอ้ตัว นินนี่จังกับตัวใหม่นะ คือแบบ โอเคถือว่ากาชานี้ ตัวละครแต่ละตัวก็คุ้มนะฮะครับ โอ้ยเนียวก็อยากได้เหมือนกันนะ โนเอลจังก็น่าได้เหมือนกันนะตัวละครตัวนี้ โอเค เราดูสิ่งที่เราได้กันดีกว่านะฮะ <laughs> แม่งเกลือว่ะ โอเคเราได้เป็นเจ้าตัวคุคิโอร่านะฮะแล้วก็อิจิโกะฮอนโลตัวนี้ ค่อนข้างจะเท่นะตอนนี้นี่ ชุย ชุย ทุบ ปู นี่โคตรเท่ <coughs> ถือว่าคุ้มในอิจิโกะร่างฮอนโลมานะ โอเค ต่อไปก็ตัวที่เราได้นะก็คือเจ้า คุคิโอร่านี่ ตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะเก่งเลยนะฮะใน แต่ถ้าความเก่งนิวให้แค่ประมาณ 7.5 บอลมันไม่ได้เก่งขนาดนั้นแต่ว่าทั้งหมด PP ก็ถือว่าเก่งเลยนะ นี่ จุ้ม ต่อไปก็เจ้าตัวละครที่มีชื่อว่าซุยฟงนะฮะซุยฟง ซุยฟงเรื่องนี้นิวถือว่าเฉยๆมากๆเลยนะไม่ได้ดูมีแบบอะไรแบบออร่าเก่งอะไรขนาดนั้นนะ คือตัวมันแบบเป็นตัวเก่าไว้แหละนะเลยดูไม่ค่อยเก่งอะไรมาก แต่ว่าเป็นตัวที่ skill ค่อนข้างจะเร็วนะฮะเร็วแบบเร็วมากๆโอเค เป็นว่าถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้นิวด้วยนะฮะ กาชานี้นะอย่าลืมมาเลยนะครับถ้าใครที่เล่นเกม Bleach Brave Souls อย่าลืมมาสุ่มเลยนะครับสุ่มเลยดีกว่านะ นี่แต่ถึงนิวจะเกลือก็ตามนะแต่ว่าทุกคนอาจจะไม่เกลือนะฮะการันตีตัวละครได้เยอะมาก นะ โอเค กาชานี้ก็อย่าพลาดนะทุกคนมาสุ่มกันแหละเจอคลิปหน้าทุกคนบ๊ายบายละ แต่คลิปนี้ก็ไม่น่าเกลือกันอยู่แบบว่าโอ้โห <laughs> วันนี้เป็นเกลือจริง แล้วไปไล่โกฮอลโลอยู่นะคุยว่าคุ้มมากๆ โอเคเจอคลิปหน้าครับทุกคนบ๊ายบาย
ช่วงโปรโมชั่นแถมนะช่วงนี้คือว่าแบบว่าคือ นิวสุ่มได้วะทุกคนเป็นไง โอ้โหเก่งเกินลืมถ่ายไม่เป็นเลย นี่โนเอล คือแบบไม่คิดว่าจะสุ่มได้นะจริง นี่โคตรตื่นเต้นตอนสุ่มได้ ได้ยินเสียงคือรู้เลยนะโนเอล นี่เป็นไง โคตรน่ารัก โอเคถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้นิวด้วยนะครับผม เพื่อจะพลาดคลิปไปไหนก็อย่าลืมอะไรนะ
ไม่รีวิวตัวละครเหรอ ไม่รีวิวตัวละครเหรอ
อ๋อถ้าทุกคนอยากดูรีวิวของโนเอลนะรอคลิปหน้าเลย คลิปหน้ารีวิวแน่นอนตัวละครโนเอลนะบอกเลยว่าตัวใหม่ เรียกว่าเป็นตัวจากเกมอะไรนะ มันชื่ออะไรนะบี
อะไร
บรู บรูมบรูบรูหรือบรูมไม่รู้น่าจะบรูมนะฮะ บรูม the Witch นะฮะ ซึ่ง BROOM the Witch นี่นิวไม่เคยดูมาอย่างนี้เหมือนกันแต่ว่าก็ค่อนข้างที่จะพอเข้าใจอยู่นะ มันเกี่ยวกับมังกรแล้วก็เหมือนเป็นทูตอะไรสักอย่างปะไม่รู้เหมือนกันโอเค ก็สำหรับกาชานี้ฮะก็ถ้าใครยังไม่ได้เปิดนะมาเปิดกันดีกว่าบอกเลยว่ามันดีมากๆนิวเปิดทั้งหมด11รอบฮะจนกว่าจะได้โนเอลคือแบบว่าน้ำตาแทบจะไหล <laughs> ตอนแรกจะได้นี่นี่จังนะแต่ว่าไม่เป็นไรได้โนเอลมาก็ควรคุ้มนะถือว่าคุ้มมาก โอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีทุกคนเจอคลิปหน้าทุกคนบ๊ายบายครับ แล้วก็เจอกันนะฮะ แทน <laughs> ไม่อ่านโดนดราม่า กูขันในเพจตั้งเหนือมันไม่เข้าใจเหมือนกัน <laughs> ไปแหละ